ต่อนะครับ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา ปาหุสหัสมะพินิมิทัสสาวุนทงตังเขเมขัลละอุทิตโคลัสเสนมานังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาโพตุเตชยมังคลานินาลาติเลกมังมิตสัพพลันติงโคลัมปนาลวกมัคคมตะตยคังกันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาโพตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลัง อติมัตตภูตังทาวังกิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาโพตุเตชยมังคลานิ อุกิตขัตกมิติหัตถสุธารุนันตังทาวังกิ โยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาโพตุเตชยมังคลานิกตวานะกตมุตลังอิตวคัมวินิยาจิจจายตุโทจันนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาโพตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอิตปันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาโหตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคามิ พุทธังมหิทิงปุตเตนะเถระ พระพุทธเขนะทวาปยันโตอิทูปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาโหตุเตชยมังคลานิตุกิตคาตา ตุ ไม่ใช่ ทุกขาห ทิทิพุชเขนะสุทังหา สุทังทหะทังพรัมมังวิสุทธิจุติมิ ทิภกาวิธานังญาณาคเท นวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมัง คละอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีตวานเนกวิธิ วิธา นิจุปันทวานิโมกขังสุขังอธิคัมเมนะ ยะนาโลสปันโนมหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหวิจยังสุชยมังคะเลอปาราชิตปัตลังเกสพิเสปตติ วิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอกัปปัตโตปโมกติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจัสสุยิตัง พรัมมังจา วิสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังกาย มโนกัมมัง ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวา นะละภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทาบทปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเป คาเลโพธิคาเลตหิตหิ ตหิงตหิง ตา ธัมมทาเนนะภวันตุปูจิตา โสทิง กโลนเตทะวิหารมันทะเล เทลาจะมัชชา นวกา จะภิกขโว สาลามิกา ทานปฏิ ติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะ อิสลา สัปปานะตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัตโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกาโลน ตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมโกวะอัตถยาจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปานุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปาวันสตุ พุทธิภาวยาสัตตานังสมิทธังเนตุเม ทะนิง มาตาปิตาจะอัตตละชัง ยินจาระขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังระขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตา อุย โยชนาคาถา ทุกขิปัตตาจนิทุกขา ภยัมปัตตาจนิพายา โสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอ เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตัง ปุญญังสัพพทังสัพเพเทวนุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัตตายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุ คันชันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุขังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพทา รักขันตุสัพพ เทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง แล้วก็ บทสุดท้าย อืม อืม ทีนี้นะ สัพเพพุทธาภา ลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังสพัง อรหันตานันจะเท นัน นันจะเตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาลาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังสพัง อาลัมอาละอาลหันตานันจะเตเชนะลัก ขัง ปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาละ ภาลัมปัตตาปัจเจ กานันจะยังสังยัง พลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลัมปัตตาปัจเจกานัน จะยังสัพ จะยังละพัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังละพัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลัมปัตตาปัจเจกานันจะยัง พลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลัมปิตาปัจเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภาลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังส ยังพลัง อรหันตานันจะเต เชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสงบสวัสดิ์จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าขอให้ พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทวดา ทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยาย มนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่อ อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีพระ เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่ง พระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ